ไม่
เช็ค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 ด้วยนะคะ นี่เช็คเช็คด้วยนะคะ เครื่องปั่นจาก คิงเพาเวอร์ นะคะ ใช้ได้จริงค่ะ ใช้จริงรีวิวจริงนะคะ
เอาปิดก่อนเธอปิดก่อนเดี๋ยวมันเกินนาทีเดี๋ยวมันไหม้ไหม
นี่ ละเอียดแล้วค่ะทุกคนค่ะแอปเปิลเมื่อกี้ นี่สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะทำ
แกเอาขวด
Apple Shake ค่ะ
อันนี้ออกก่อนไหมแกถ่ายซะแบบว่า
แต่อันนี้ทุกคนจะคิดว่าอาจจะเป็นเหล้าหมักไม่ใช่นะคะ มันคือน้ำกระเจี๊ยบ
ไม่ใช่ค่ะน้ำกระเจี๊ยบ
ชาจู
ชาจุงเหรอ
ชาจู
ภาษาเกาหลีชาจุง
เนี่ยค่ะ
ไม่เห็นหน้านางแบบเลยอะค่ะ
สินค้า อ๋อเอาให้เห็นใช่ไหมได้ค่ะ
นิดนึงค่ะ ดูทรงผมด้วยค่ะกิ๊บเก๋ค่ะน่ารักกิ๊บเก๋
นี่นะคะพรีเซนเตอร์ของเรานะคะ กับเครื่องปั่นผลไม้
แต่ตอนนี้คือเหมือนไม่ทำ
ของ King Power ของเรานะคะ
อันนี้อะไร
ใช้ได้จริงค่ะทุกคนค่ะ
แต่หรืออย่าเพิ่งพูดได้ใช้ได้จริงค่ะ
เดี๋ยวค่ะลองก่อนค่ะอย่าเพิ่งพูดค่ะเดี๋ยว
มันเป็นการรีวิวสินค้าที่มีคุณภาพมาก
ยังไม่ทำปั่นเลย
พอแล้วนะพอแล้วเธอพอแล้ว
จะเกิน
ใส่เลยไหม
ใส่น้ำมา ใส่น้ำ
น้ำนี่เลยเธอมันจืด
มันจะได้เหรอเนี่ยกินอะไรกันเนี่ยพวกเราเนี่ย
มันจืด มันจืดเช็ค
อันนี้คือน้ำกระเจี๊ยบนะคะ
พอใส่น้ำ มันออกอีก
เอาดู เสร็จแล้วเหรอแล้วเปิดไงอ่ะ
ใส่น้ำนิดนึง
เอ้า
แล้วก็กลับหัวนะคะทุกคนค่ะ
มันต้องตีลังกาลงเหรอเธอ
บอกว่าให้ตีลังกา
ตีลังกาหมายถึงว่า
ยุมึงมาให้อ่ะเนี่ยกูกดแล้วเนี่ย มากดเลย
ค่ะและนี่ก็คือการรีวิวเครื่องปั่นผลไม้นะคะ ที่ซื้อมาจาก www.kingpower.com นะคะ สามารถใส่โค้ดส่วนลดรหัส SV34912 ได้เลยนะคะ แล้วก็นี่ค่ะเป็นการรีวิวจริงนะคะ ใช้จริงรีวิวจริง ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง Nanny FreeStyle ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ